นี่เป็นภาพของนางเพ็ญศรีเฉยฉิวกำลังเดินเก็บผลผลิตฝรั่งหงเป่าสือภายในสวนที่ปลูกไว้ที่บ้านสามเหลี่ยมตำบลทับกุงอำเภอหนองแสงจังหวัดอุดรธานีชื่อสวนดาวระดาซึ่งขณะนี้ต้นฝรั่งแต่ละต้นที่ห่อผลไว้ก่อนหน้านี้ก็เริ่มทยอยโตเต็มที่ให้ได้เก็บรับประทานและจำหน่ายได้ในบางส่วนแล้วแต่ก็ถือว่ายังไม่มากนักเมื่อเทียบกับจำนวนต้นฝรั่งที่ปลูกไว้ภายในสวนในพื้นที่จำนวนประมาณห้าไร่โดยนางเพ็ญศรีเฉยฉิวเจ้าของสวนเกษตรดาวระดาบ้านสามเหลี่ยมตำบลทับกุงอำเภอหนองแสงจังหวัดอุดรธานีได้กล่าวว่าตนกับลูกๆได้ช่วยกันปลูกและก็ดูแลสวนฝรั่งหงเป่าสือที่ปลูกไว้เกือบ สองพัน ต้นในพื้นที่ประมาณ ห้า ไร่กว่าๆซึ่งขณะนี้ต้นฝรั่งส่วนหนึ่งก็เริ่มให้ผลผลิตบ้างแล้วแต่ก็ยังไม่มากนักเริ่มได้ห่อผลเต็มที่ก็ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากจำนวนต้นฝรั่งทั้งหมดที่ปลูกภายในสวนซึ่งคาดว่าประมาณกลางเดือนเมษายนต้นฝรั่งที่ปลูกน่าจะเริ่มให้ผลผลิตได้เต็มที่มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้เนื่องจากตนและลูกๆถือเป็นมือใหม่ในการปลูกฝรั่งหงเป่าสือจึงต้องลองผิดลองถูกอยู่พอสมควรซึ่งขณะนี้ต้นฝรั่งที่ปลูกก็เริ่มที่จะเจริญเติบโตแข็งแรงและเริ่มติดดอกออกผลให้ได้รับประทานได้แล้วซึ่งผลผลิตในชุดแรกนี้ถือว่าไม่มากนักตนจึงตั้งใจจะเก็บไปทำบุญและก็ฝากญาติพี่น้องเพื่อนฝูงได้ลองรับประทานก่อนส่วนที่เหลือก็จะแบ่งขายแต่ก็คงไม่มากนักซึ่งหากไม่มีปัญหาอะไรคาดว่าในช่วงประมาณกลางเดือนเมษายนเป็นต้นไปน่าจะเริ่มจำหน่ายผลผลิตส่วนการปลูกการดูแลฝรั่งหงเป่าสือตอนนี้ก็เน้นให้น้ำผ่านทางระบบมินิสปริงเกอร์โดยสูบน้ำบาดาลด้วยระบบพลังงานแสงอาทิตย์มาเติมพักลงไปในบ่อที่ขุดไว้และก็ทำการสูบน้ำจากบ่อไปรดน้ำด้วยมินิสปริงเกอร์วันละสองครั้งเช้าเย็นและใส่ปุ๋ยคอกผสมกับปุ๋ยสูตรเสมอเดือนละหนึ่งครั้งซึ่งฝรั่งที่ปลูกก็สามารถที่จะเจริญเติบโตได้ดีและขณะนี้ก็เริ่มที่จะติดดอกออกผลแล้วครับ